พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมนูที่พลนำมาฝากในวันนี้นะครับรับประทานเป็นอาหารจานหลักได้เลยครับเพราะมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มาในซุปนะครับซึ่งได้แรงบันดาลใจนะครับมาจากไก่ตุ๋นโสมของเกาหลีนะครับเราจะทำไก่ตุ๋นเหล้าจีนครับ เราใช้ข้าวหอมมะลินะครับเพื่อนๆจะใช้เป็นข้าวเกาหลีข้าวญี่ปุ่นอะไรได้หมดเลยนะครับแช่น้ำไว้เล็กน้อยนะครับผลก็แช่ไว้ไม่นานนะครับประมาณสัก ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงสำหรับไก่นะครับตรงบริเวณก้นนะครับตอนนี้เราตัดทิ้งนะครับก่อนที่เราจะนำมาใช้นะครับพลแนะนำครับว่าเดี๋ยวเราจะ ล้างเขาด้วยเกลือเล็กน้อยนะครับโรยเกลือทั่วๆนะครับ แล้วก็ขัด น้องไก่ของเรานะครับทั้งด้านในด้านนอกด้วยนะครับเวลาที่เราทำงานกับไก่ดิบเสร็จนะครับก็ล้างมือแล้วก็ล้างซิงค์ของเรานะครับให้สะอาดดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะล้างน้ำเกลือออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับในตัวไก่นะครับเราก็จะใส่ขิงใส่หอมใส่กระเทียมนะครับขิงเราก็หั่นเป็นแว่นๆนะครับใส่ลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะนำไก่ของเราเนี่ยนะครับลงในหม้อครับและหม้อที่ผมจะใช้วันนี้นะครับเป็นหม้อหัวม้าลาย เอส ดี โอ Pro ครับสวยหรูทันสมัยที่สำคัญหม้อใบนี้ครับดูก้นของเขานะครับใช้ได้กับทุกเตาครับปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนผลิตจากสเตนเลสคุณภาพซึ่งเป็น food grade นะครับเป็นสเตนเลสคุณภาพดีครับหูจับโค้งมนนะครับทำให้เราหยิบจับได้ง่ายนะครับแล้วก็กระจายความร้อนได้ดีได้ทั่วถึงครับเพราะว่ามีความหนาถึงสามชั้นนะครับกับเทคโนโลยี three layer capsule นะครับซึ่งช่วยให้เราประหยัดพลังงานครับแล้วก็ไม่ติดก้นหม้ออย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะวางน้องของเรานะครับน้องไก่นะครับทั้งตัวนะฮะหมดปัญหาเลยครับไม่ว่าน้องจะโลครึ่งหรือสองโลนะครับก็ลงไปนอนได้อย่างสบายๆครับ เราใส่ไก่ของเราลงไปแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่เหล้าจีนครับน้ำตาลทรายนะครับลงไปผสมครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับเกลือสองช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาวนะครับคนนิดนึงนะครับ ให้น้ำตาลทรายพอละลายหน่อยนะครับเทลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปนะครับก็ประมาณสองลิตรพอดีพอดีครับหูจับของเขาโค้งมนนะครับจับถนัดมือมากครับเราจะนำมาตั้งไฟนะครับในช่วงแรกเดี๋ยวเราจะใช้ไฟแรงก่อนนะครับ การช้อนฟองสำคัญมากนะครับจะช่วยทำให้น้ำซุปของเราใสนะครับหลังจากที่เราช้อนฟองแล้วนะครับเราค่อยใส่เห็ดลงไปครับพลใช้เป็นเห็ดหอมแห้งนะครับที่เราแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วเกากี้ครับพริกไทยดำครับ หลังจากนั้นนะครับเราปิดฝาครับข้อดีของหม้อใบนี้ก็คือเทคโนโลยี three layer capsule นะครับทำให้กระจายความร้อนได้ดีช่วยประหยัดพลังงานครับเราจะตุ๋นไก่ในลักษณะปิดฝาโดยใช้ไฟอ่อนๆก็พอนะครับเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ใช้ได้แล้วครับผมปิดไฟได้เลยครับสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดก็คือว่าเราต้องชิมนิดหนึ่งครับข้าวจะหลุดออกมาจากตัวไก่เลยบ้างเล็กน้อยไม่ต้องกังวลนะครับ อร่อยมากครับข้าวของเราจะออกมาเป็นคล้ายๆแบบข้าวต้มนะครับจะสุกแล้วก็นุ่มมากทีเดียวครับตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพลเชื่อว่าเมนูนี้ไก่ตัวค่อนข้างใหญ่รับประทานกัน สามถึงสี่ คนได้สบายๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ